สวัสดีครับวันนี้ผมว่าไทย ละเรือริมน้ำนั่นเองนะครับผม อันนั้นคือแม่น้ำโขงนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนี่แม่น้ำโขง คือปกติมันจะมีน้ำเปรี้ยวๆน้ำเปรี้ยวๆแต่ว่า
แมวนิดเดียวยายเอานิดเดียว
จะไปช่างมันแต่นะแล้วก็มีฝั่งลาวฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งลาวครับ ส่วนในนี้เป็นไทยครับ ที่แล้วอยู่คือไทยนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งนู้นคือลาวนะครับ
แม่ย่า
แค่ผมขับเรือไปปุ๊บถึงลาวแล้วนะครับนี่ครับ ก็มากันอีกรอบนะ นี่มีธงด้วยนะครับ ข้างล่างมีใบไม้มีต้นไม้ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่เป็น ที่มีเสียงรบกวนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ผมก็ถ่ายเนี่ย ก็ฟังแค่ผมคนเดียวนะครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังใส่แมสอยู่นะครับ เดี๋ยวหน้าของผมนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะครับ
แม่ย่าเก่งจัง
นี่
ย่ายศูนย์เปลี่ยน
คือข้างล่างที่จริงร้านเนี้ยผมมากินบ่อยมาก แต่ว่าไม่เคยถ่ายสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็มาถ่ายแล้วนะครับ
แล้ว
ก็จะถ่ายมาได้นะครับ
ถ่ายรูปให้
ก็ เลิกเรียนต้องนานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ว่างนะครับ เพราะว่าไปที่นี่นะครับ
เอา
นี่เห็นไหมมีเรือด้วยนะ นี่เรือ
เพิ่นช่างเบิ้งว่านั่นอ่านแล้วบอกให้ถ่ายรูปให้อ่านเบิ้ง
นี่เรือนะครับท่านผู้ชม เขาขับเรือกันไปแล้ว
ไม่มีปลา ไม่เอาเรากินไม่ได้ไม่มีปลา
ที่จริงน้ำแม่น้ำโขงนะครับไหลมาจากจีน มายันเขมรไทยลาวเวียดนามโอ้โหพม่า
ไปซื้อ
สารพัดนะครับ แม่น้ำโขง
กี่โมงกี่ทุ่มสี่
เกือบไหลถึง ที่ประเทศจีนไหลมาถึงอาเซียนของเราเกือบ มันเยอะมากเลยนะครับ คือยาวเป็นอันดับ2ของโลกนะครับ แม่น้ำโขง มีธงด้วยครับ ที่จริงธงนั้นไม่ใช่ธงลาวไม่ใช่ธงไทยแต่เป็นธงสีแดงที่มีสีเขียว น่าจะเป็นธงเรือน ริมน้ำนะครับ
กินข้าวเหนียว เจ๊กมา
ส่วนแล้วเนี่ย นี่ประเทศลาวจะมีภูเขาเยอะๆนะครับ
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะนาย ข้าวเหนียว
อยู่นู่นเลยนะครับ แล้วก็มีคนขี่จักรยานด้วยนะครับ มีเสียงด้วยรถจักรยาน บางคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับ หรือบางคนก็อาจจะได้ยินก็ได้นะครับ บางคนหูดี บางคนหูไม่ดีนะครับ <laughs> ก็ มีโคมไฟ นี่ ท้องฟ้านะครับ นี่ ตอนนี้ก็ ประมาณ5 โมงแล้วนะครับ 5:03นะครับ ก็ ผมกำลังก็จะไปกินข้าวนะครับ ตอนนี้ผมหิวแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย